Feel the magic in the air. Aïe, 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 levez les mains en l'air. Allez, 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 feel the
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TE - FONE . COM อีกเช่นเคยครับ อยู่ในช่วงรีวิวอัพเดท PES สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ประจำวันจันทร์นะครับที่ สามสิบ พฤศจิกายนครับ สิ้นเดือน ดูครับไปอัปเดตมามีอะไรมาใหม่มั้งครับสำหรับวันจันทร์นะครับ มาดู Event Mode ครับ Worldwide Club Challenge กับ Worldwide Club Tour ครับ ชาลเก้ อาแยก อตาลันตาครับ อันนี้ก็แจกบอลทองสี่ใบนะครับ เล่นกับบอทครับสองอันนี้ อีฟุตบอลครับ โบนัสก็หมดไปแล้วก็มีธรรมดาครับ Event Mode Open Challenge เจ็ดหมื่นห้าพัน ทองนะครับ อ๋อ เจ็ดหมื่นห้าพัน จี พี ครับ Matchday ครับ ชาลเก้ศูนย์สี่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ แล้วก็ยูโรเปียนคัพเข้าไปอันนี้ก็จัดทีมไปเล่นเองนะครับ ให้เลือกอันไหนก็ได้ครับ เลือกชาลเก้หรือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็ได้นะครับ จัดทีมไปเล่นเองนะครับอันนี้ก็แจกทองนะครับ รวมทั้งหมดแจกประมาณแปดร้อยทองครับ ก็ปั๊มให้เรตติ้งขึ้นถึงเก้าร้อยนะครับ แล้วก็ไปเล่นกันเยอะๆนะครับอันนี้ อันนี้ก็เขามีนักเตะมาให้ครับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ หรือจะเป็นทางของชาลเก้ก็ได้ครับ ชาลเก้ศูนย์สี่ มีสองอันนะครับ สองทีม แล้วก็ European Club อันนี้ก็แจกทองเหมือนกันนะครับ ในฟุตบอลแจกทองหมดครับ Matchday แล้วก็ European Club Championship Home Away ครับ ผมก็จะมีลิเวอร์พูล แมนยู อตาลันตา แอตมาดริด ปอร์โต้ครับ คลับบูสก็มีนะครับ away ก็มีบาซ่าไว้นะครับ บาซ่า แมนซีครับ away มีพวกบาซ่า แมนซี ผมก็มียูเวนตุส ลิเวอร์พูล แมนยู แอตมาดริด ปอร์โต้ครับ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ไปเล่นกันได้ครับ เหลือเวลาแค่สองวัน มาดู อันนี้ข่าวสารนะครับ มี Club selection นักเตะก็ยังไม่มีอัปเดตนะครับ รอวันพฤหัสนะครับ ประจำสัปดาห์ ก็ยังเหมือนเดิมครับ มาดูตัวแพ็คครับ BOX DRAW นะครับ วันจันทร์นี้มาเป็น Club Star Worldwide ครับ มา สามร้อย คน บอลดำสามสิบ บอลทอง เก้าสิบ แล้วก็บอลเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ นำมาโดยเนย์มาร์ เลวานดอฟสกี้ครับ เอ็มบัปเป้ เดอปาย มาร์ติเนส อาราบ้าครับ นอยเออร์ Club selection ครับ ชาเก้ศูนย์สี่ ฮาริสครับ มาทั้งหมด แปด คนนะครับ กาบักก็มาครับ มีบอลทอง สาม คนนะครับ แพ็คนี้ ไปเปิดกันได้ครับ บอลดำ ห้า คนครับ Club selection ไบเลเวอร์คูเซ่นครับ บอลทองแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับแพ็คนี้ ที่เหลือเป็นบอลดำหมดครับ แล้ว Club selection อตาลันตาครับ บอลทอง สอง คน นำมาโดยสปาร์ต้ากาโกเมสครับ แบ็คนี้ Club selection อายักอัมสเตอร์ดัมครับ บอลทองมา สาม คน มีพวกซาโตเป็นโอนานาครับ ทาดิก บรินก็มาครับ ไปเปิดกันได้ครับ แล้วก็ Iconic Moment ลิเวอร์พูลกับ พี โอ ที ดับเบิลยู Worldwide ยังอยู่ครับ ก็ไปเปิดกันได้เลยครับสำหรับแพ็คพวกนี้นะครับ เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็เลยจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
C'est pas seulement pour les bobos. Nous on vient dans nos mambo. Mon ami, si tu as le niveau, rejoins-nous pour t'enjailler. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis et viens faire la folie. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, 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 oh.
Ah ouais.